น้องเอิร์ธค่ะกับซิงเกิลล่าสุดเลยค่ะห้องแห่งความลับเล่าที่มาที่ไปของเพลงนี้ให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ที่มาที่ไปใช่ไหมคะ คือตอนแรกที่แต่งเพลงนี้กลับมาจากทะเล
อืม
แล้วก็ไวบ์มันกำลังแบบรู้สึก summer มากๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปทำเพลงกับ บุ้งก็เป็นนักดนตรีที่ arrange เพลงนี้ด้วย แล้วก็เป็น co-produce เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ด้วยใช่ไหมคะ ก็เราก็ รู้สึกถึงไวบ์ของ summer โดยอากาศก็ร้อนอะไรก็ร้อนอะไรเงี้ย เราก็เลยขึ้นดนตรีเพลงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็คำว่าห้องแห่งความลับเนี่ยมันเหมือนแบบขึ้นมาตอนที่เราก็ทำเพลงกันอยู่ในห้องใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่า น้องหมาข้างล่างอ่ะเห่าเสียงดังมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องปิดประตู เราต้องปิดประตูให้แบบให้มันแน่นไอ้แบบว่า น้องเสียงน้องหมาจะได้ไม่ขึ้นมา
ไม่เข้า
มันก็เลยเป็นแบบปิดประตูมีแค่เธอกับฉัน <laughs> คือทุกอย่างคือมาแบบ flow flow มากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เนื้อหาจริงๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักแหละ
อืม
เรา อยากให้เขาว่ามาบอกเราว่าจริงๆเขาก็ชอบเราเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
เราจะใช้คำที่อาจจะดูเว่อร์ๆนิดนึงแบบเก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะ
เออ
ก็เป็นคำที่คิดขึ้นมาได้แล้วรู้สึกว่า ตอนแรกก็แอบเขินนิดนึงว่ามันเป็นคำที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้นะคะ คือหัวใจมันระเบิดจริงๆไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่มีคนที่หยิบขึ้นมาใช้อะไรเงี้ย แล้วก็ลองเอามาแต่งเป็นเพลงดูค่ะ
อืมที่มาที่ไปของเพลงดูมันมายังไงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> แต่สุดท้ายมันก็มาเป็นเพลงนี้แหละ
ใช่ คือมันไม่ได้ มีแบบ
จุดตั้งต้นสารตั้งต้นอะไรที่แบบขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เพลงมันออกมามันดูโรแมนติกมากนะเออมันดูแบบ
เออดูน่ารัก
จริงเหรอ
ว่าเออมันดูแบบเซ็กซี่เบาๆเออ
อืม ด้วยวัยไหมคะ
เออ
ด้วยวัยจริงๆเราก็อยู่ในวัยที่โตขึ้น ก็อยากให้เพลงอ่ะมีไวบ์ที่ดูเซ็กซี่ขึ้นนิดนึงแล้วก็เป็น
อืม
ผู้หญิงวัยเต็มตัวเขาเรียกอะไรอะ
สาวเต็มตัวแล้ว
เป็นสาวเต็มตัวแล้ว
สาวสะพรั่ง
ผู้หญิงวัยเต็มตัว
ใช่ <laughs> วัยเต็มตัวคืออะไร
เหมือนหนอนเลยเหมือนหนอนบุ้ง
เออ
เราใช่ ตอนนี้เป็นผีเสื้อแล้ว ใช่คือก็คืออยากที่จะโชว์ด้านที่ดูเซ็กซี่ขึ้น
เออ
ดูแบบมีแบบเล่นหูเล่นตามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เอา
เออเออ อืม
จริงๆอะตั้งใจให้ไวบ์เนี้ยอยู่ตั้งแต่ในเพลงเลยตั้งแต่
อื ม
ตอนที่เขียนเนื้อเพลงตอนแรกเลย
อืม
เหมือน ถ้าไม่ได้คิดแล้วเธอจะหน้าแดงทำไม
เออ
คือมันเหมือนมันมีความแบบ
แอลเนาะ
มีความหยอดเออ
แอลใช่ มีความแบบหยอดตั้งแต่เนื้อเพลงแล้วค่ะ
เหมือนลึกๆเธอต้องตกเป็นของฉันแล้วล่ะ
เขาชอบเราชัวร์
เออเรามั่นใจแหละ
ใช่ เรามั่นใจ
แอลทั้งมั่นเป็นเพลงของสาวแอลและสาว
เออ
ใช่ค่ะ
มั่นในคนเดียวกัน
แต่คือมันแอลแบบมีเป้าหมายไงแบบเนี้ยว่าเธอต้องชอบฉันแหละฉันได้แอลเธอ
ใช่ เขาว่าชอบเราชัวร์แต่เขาขี้อายเกินไปที่จะบอกเราหรือเปล่า
เออ
แบบนั้น
อ
เราก็เลยแบบเชิญชวนก่อนว่าแบบบอกฉันสิอย่างงี้นะเออ
ใช่แบบระวังนะเก็บความลับเอาไว้แบบเดี๋ยวเธออ่ะจะทนไม่ไหวนะเพราะฉันน่ะแบบสวยมาก
เออ
เออ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
ชอบในความมั่นนี้อ่ะ
ใช่
เออ
มันห่างจากซิงเกิลก่อนหน้านี้ไปนานแค่ไหนคะสำหรับการกลับมาครั้งนี้ของเอิร์ธ
อ่าซิงเกิลที่ผ่านมาเป็นเพลงที่ทำกับพี่สแตมค่ะ
อืม
ชื่อว่า ชื่อว่า
ลืมละเห็นไหม
ชื่อว่าอะไรนะ ใครจะ move on ได้ก่อนกันนี่ไง เป็นคนความจำดีซะด้วย
เออเออ
คือจริงๆก็ไม่ได้ห่างนานมากค่ะ แต่ว่าเพลงที่สดใสขนาดเนี้ย
อืม
อืม
ไม่ค่อยได้มีสักเท่าไหร่ ใช่
อืม
อย่างเพลงใครจะ move on ได้ก่อนกันก็เป็นเพลงที่เรามาแบบแข่งกันไหมว่าใครอ่ะจะ move on ได้ก่อนกัน
อืม
อืม
คือจริงๆมันมีความมั่นใจมีความแบบแอบแซบมาตั้งแต่เพลงนั้นแล้ว
อันนั้นแหละ ปูทางเรามาแล้ว
ใช่ เหมือนเราโตขึ้นนะเราก็อยากเป็นตัวเองได้100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเราแต่ก่อนนี้เราต้องเก็บกดความแซ่บของเราไว้
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนแบบไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อมันก็ได้มาระเบิดที่เพลงนี้แหละเนาะ
เออ
ใช่
อ๋อห้องแห่งความลับไงความลับของฉันนั่นคือความแซ่บ
เออ เอ
ใช่
ทั้งหมดทั้งปวงเออ
อ
ห้องนี้แหละ
ต้องการเสนอแค่นี้แหละ
เออ
ใช่
<laughs> แซวเล่น
อ่ะแล้วชื่อเพลงอ่ะห้องแห่งความ
ค่ะ
เออ
ลับทำไมถึงเป็นชื่อนี้เออ
ถ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องว่าไปอยู่กันในห้องแต่งเนื้อจริงๆมันมีที่มาที่ไปมากกว่านั้นไหมว่าทำไมต้องใช้เป็นชื่อนี้
อ่าจริงๆตอนแรกอะเพลงเนี้ย มันจะชื่อว่า ประมาณว่า ตอนนี้มีแค่เราสองคนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่ปอยพอเทรดอะเป็นคนช่วยตั้งชื่อให้คือส่งเพลงให้เขาฟังแล้วก็เขาก็ ช่วยแก้เนื้อช่วยแก้อะไรมาให้แล้วก็เขาบอกว่าห้องแห่งความลับไหมล่ะเพราะว่าเนี่ยก็เป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้ว
อืม อ๋อ
อืมว่าละว่าละเอ่
ใช
อ
The Chamber of Secret
อ่า
เออ ก็เลยแบบเฮ้ยหนูเอาชื่อนี้ค่ะอะไรเงี้ยก็คือแบบพี่เขาช่วยตั้งคือไม่ได้แบบคัดค้านอะไรเลยคือเอาตั้งแต่เว็บแรกเลยค่ะ
อืม เรียกว่ามีแฮร์รี่พอตเตอร์เข้ามาเกี่ยวด้วย นิดหนึ่ง
ใช่เป็นดับบี้
เออ
อ่า อ่าฮะ
<laughs> นี่เป็นดับบี้
เออ
อ่ะนี่นอกจากความสดใสของเนื้อเพลงแล้วในลุคของภายนอกของเราก็คือมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะด้วยไหมคะสำหรับตัวเอิร์ธเอง
อืม
อืมเปลี่ยนไปเยอะค่ะถ้าหลายๆคนติดตามมาตั้งแต่แบบหลายๆปีที่ผ่านมาเอิร์ธจะไม่โชว์ไหล่ของเอิร์ธเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าเราอะมีความคิดว่าเราจะต้องแขนเล็ก
เออ ใช่
ก่อนแล้วเราค่อยโชว์มันออกมาอะไรเงี้ยค่ะใช่มีเป้าหมายแต่แขนมันไม่เล็กสักที
เราก็ไม่ได้โชว์สักที
ใช่ก็คือรอมาหลายปีมากแล้วเราก็พยายามเข้ายิมพยายามทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มันก็ไม่เล็กลงอย่างเงี้ยเนาะเออ
มันก็ไม่เล็กลง
อ่า
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอาปีนี้แหละ
มันต้องโชว์แหละ
มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องโชว์แขนหนุบหนับของเราออกมา
เออ แล้วพอโชว์ปุ๊บเป็น
เออ
ใช่
ไงคะ feedback อืม
คือ จริงๆวันที่ปล่อยเมื่อวานนะคะคือใจมันแบบหูหนูไม่กินข้าวเลย
อ่า เออ
หนูไม่กินข้าวเลยทั้งวันเพราะว่ามันแบบคือมันกลัวมากๆว่า feedback เกี่ยวกับการที่เราเปลี่ยนลุคหรือว่ามันมีหน้าหนูเยอะมากๆเลยอะ
อ่าอ่าใช่
ใน MV อะ
อื
หนูก็แบบคือ ช็อกไปเลยอ่ะแบบว่า ตอนที่จะปล่อยคือตอนเที่ยงก็คือเป็นเวลาที่เราควรจะกินข้าวเที่ยงแต่คือไม่กินข้าวเลยจนถึงแบบ3 ทุ่ม
เออ
แล้วก็คือตื่นเต้นมากๆว่าจะมีใครมาพูดถึงความหนุบหนับของเราไหมอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ไม่คือใช่เป็นคนแบบ
ดู
เคยมีคนมาคอมเมนต์เหล่านี้ตอนที่เราเป็นยูทูบเบอร์ตอนแรกๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ยิ่งกระโปรงสั้นนี้ค่ะไม่มีทางเลยที่หนูจะหยิบมาใส่มันออกมาแต่ว่าปีนี้ไม่รู้สิเรา
เออ
เอิญว่ามันคือแบบว่าทุกความสวยงามมันไม่ได้แบบว่าต้องมีแบบ
อืม
standard
Standard เออ
ใช่แล้วเราก็ว่าเราชอบตัวเอง
ในเวอร์ชันนี้ด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราอยากให้แบบว่าทุกคนเห็นว่าเราเป็นลุคเซ็กซี่ด้วยหรือเปล่า
หนูว่าหนูก็เซ็กซี่นะ
อยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันเซ็กซี่นะ
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าถามตัวเองว่าตัวเองเซ็กซี่ไหมอ่ะหนูก็จะตอบว่าหนูว่าก็เซ็กซี่นะแต่เป็นแบบแอบ
อ่า แอบเซ็กซี่
อ่
ๆใช่ค่ะ
ดูมีความลับนิดนึง
า
ใช่แบบไม่ได้แบบว่าเซ็กซี่ตะโกนออกมาแต่ว่าหนูว่าในปีเนี้ยอายุ33ใช่ไหมคะรู้สึกว่าเป็นปีที่ตัวเองเซ็กซี่
อืม อืม
ทั้งภายนอกและภายในที่สุดอะไรเงี้ย
อ่าด้วยความที่เรามั่นใจมากขึ้นด้วยไหมคะ
เออ ใช่ค่ะ คือเรามั่นใจแล้วเรารู้จักตัวเองดีอะไรเงี้ยพอคนที่หนูรู้สึกว่าหนูทำไมติดอ่างหนูรู้สึกว่า
อืม
<laughs> คนที่รู้จักตัวเองดีแล้วก็ชอบตัวเองรักตัวเองอ่ะมันเป็นความเซ็กซี่มากๆอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่อืมอ่ะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้าเรากังวลว่าเอ๊ะคนจะยังไงแล้วพอหลังจากที่มันถูกปล่อยออกมาแล้วความกังวลนั้นมันหายไปหรือว่าเอ๊ะมันเพิ่มขึ้น <laughs> feedback อะไร
ได้กินข้าวหรือยัง
หนูกินก๋วยจั๊บไปตอน
อย่างเงี้ย
สามทุ่มครึ่ง หนูแบบทนไม่ไหวแล้วอะหนูว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วหิวมากอะไรเงี้ย
เออ
ได้กินข้าวแล้วค่ะหลายๆคนก็มาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันไม่
เออ
ได้หนุบหนับเท่าที่
คิดไว้
คิดไว้แต่ก็มีคนมาพิมพ์เหมือนกันก็มีบ้าง
เออตีมือ
หนูก็คิดไว้ว่าระหว่าง
อ่า
คอมเมนต์กลับกับ ignore จะทำอะไรหนูก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็
อ่า
ก็อิกนอไป
ignore ใช่ก็รู้สึกว่าถ้าเราชอบตัวเองแล้วว่าใครจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรค่ะ
แล้ว feedback ในเรื่องของเพลงล่ะคนว่ายังไงบ้างไอ้ที่บอกว่ามันสดใสมันแซ่บมันซาบ่ซ่า summer ขนาดนี้แฟนๆเราที่เขาตามเรามาตั้งแต่ต้นน่ะเขาเคยเห็นเอิร์ธในภาพหนึ่งแล้วมาวันเนี้ยเขาพูดถึงยังไงบ้างกับเพลง
เซ็กซี เออ
หนูว่าหลายๆคนอ่ะแอบตกใจ
เออ
นิดนึงค่ะเพราะว่าด้วยเพลงอ่ะปกติแล้วอ่ะเอิร์ธก็จะมาในภาพของคนที่เป็นแบบฟังสบายชิลๆเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยก็มีคนมาแซวเยอะว่าแบบกีตาร์เธอเอาไปวางไว้ตรงไหนแหละอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องแบบในโชว์นะจะต้องเห็นเต้นแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะเพลงมันแซ่บขนาดนี้อะไรเงี้ยก็แบบจริงๆก็ตลกดีที่หลายๆคนแบบมาแซวมาอะไรเงี้ยกีตาร์ก็ยังคงต้องมีอยู่ค่ะในโชว์
เออ เออ
ไม่งั้นเราก็จะแบบเอาเพลงช้าเราก็ยังจะเล่นกีตาร์อยู่อะไรเงี้ย
เออ อืม
ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบเพลงนี้หวังว่าค่ะ
เออ
อื
มันมีความเขินไหมพอเวลาแบบว่าเออเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมี
ม
feedback มาแซวอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอิร์ธ
เขินมาก
เออ
คือถ้าแบบจริงใจเลยอะก็คือเขินแบบหน้าร้อนนะคะ
เออ
ใช่มัน เหมือนเรา เหมือนมันมี airtime ของเราเยอะอะค่ะ
เออใช่ใช่
ใน MV อะปกติแล้วหนูจะเข้ามาแค่ช่วง
ซิงค์อะไรเงี้ย
sync หรือแบบ5วิสุดท้ายที่แบบขอบคุณสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้ว เป็นปีที่ก้าวขึ้นมาแบบรู้สึกว่า MV เพลงของฉันต้องมีหน้าฉันเยอะๆต้องมี
เออ
airtime ฉันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> คือแบบแต่ก่อนที่แบบจะถ่ายไหม ไม่เอาดีกว่าค่ะอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าอยากจะ เอาหน้าเราไปใส่ในเพลงของเราให้ทุกคนจำได้มากขึ้น
เออ
ซึ่งถ้าถามว่าเขินไหม มันหวิวมากเลยมันหวิวแบบ
เออ
คือพิมพ์
มันวิวช็อตไหนมากที่สุดที่ดูแล้วแบบโอ้ตายละตายละอีเอิร์ธเองเหรอเนี่ยเออ
หวิวมากที่สุดน่าจะเป็นช็อตที่เหมือน อยู่ในห้องครัวแล้วก็แบบเหมือนเล่นกับเขาอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเวลาเราทำในห้องน้ำในกระจกหน้าบ้านเราก็เอ้ยเราก็แบบเออ
เออ
ก็ได้นะเออ
สนุก แต่เวลามันออกมาเป็นภาพเป็น MV มันหุยใจมันวู้วู้
MV เออ อ่า
ใจมันหนูพิมพ์หาเพื่อนแบบพิมพ์หาส้มอะแบบส้มมาลีใช่ไหมคะบอกว่าแกฉันเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกที่แบบอยากจะอ้วกออกมา
เออเออ เดี๋ยวก่อนมันดีใช่ไหมลูกหรือยังไง
มันเหมือนมันม่วนท้องมากๆเลยค่ะ
เออเออ
คือแบบเอ้ยเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกเนี้ยมัน คืออะไรอะไรเงี้ยทำยังไงถึงจะหายอะไรเงี้ย
คือมันเขินตัวเอง
เออ
มันตื่นเต้นมันเขินมันแบบเรามี
เออ
ลุ้นใช่ไหมลุ้น
มันลุ้นไปหมดเลยค่ะแล้วเราก็
เป็นมิติใหม่นะคะนักร้องนำนักร้องดูตัวเองใน MV แล้วจะอ้วก
จะอ้วกแล้วจะอ้วก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่พาดหัวได้เลยไหมอ่ะเออดู MV เองแล้วอยากจะอ้วก
ไม่ใช
มันพูดไม่ได้นะลูก
่ ไม่ได้จะอ้วกออกมาแบบนั้นรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากมันแบบโอ้
มันกระอักกระอ่วน มันมวนท้องเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ข้างใน
ไม่กินข้าวเลยอะใช่ใช่ใช่ตื่นเต้นมากจนหนูต้องแก้ปัญหาด้วยการ
อืม
เมื่อวานนะคะคือพอเพลงปล่อยแล้วหนูว่าปั่นจักรยานออกจากบ้านไปเลย
เออ
แล้วก็เอาโทรศัพท์
เก็บไว้
<laughs> เก็บไว้
เออ
แล้วก็เอาจักรยานขึ้นรถไฟฟ้าไปบึงหนองบอนค่ะ
เออ
หนูก็ไปปั่นจักรยานหนูก็แบบ ทำตัวเองให้มันผ่อนคลาย
ให้มันแบบ ไม่ตื่นเต้น
Relax relax relax
ใช่ในจุดที่ยังไม่ได้กินข้าวหนูหิวมากแต่ว่า
เออ
ต้องผ่อนคลายก่อน
ผ่อนคล
ในชีวิตเคยเหนื่อยยากกับการลุ้น MV ตัวเองขนาดนี้มาก่อนไหมหรือทำเพลงก่อนหน้านั้นเป็นอย่างนี้ไหมลูกหรือว่ามันเป็นแค่เพลงนี้แหละ
แต่คือไม่เคยม้วนท้องขนาดนี้มาก่อน
เออ
ใช่
ผมไม่ได้กินข้าวหรือเปล่าลูก
คือ <laughs> หนูก็ว่าหรือว่าจริงๆแล้วคือหิว
จริงๆแล้วหิวละ
ใช่ คือเพลงนี้เหมือน produce เองด้วยแล้วก็เราเขียนทั้งเนื้อทำนอง
อ่า
100% ด้วยตัวเองค่ะแล้วก็มัน เลยกลายเป็นว่าการที่เราได้ตัดสินใจอะไรไปแล้วมันออกมาเป็นเพลงเพราะฉะนั้น ถ้ามันดีไม่ดีใครชอบไม่ชอบมันอยู่ที่เรา มันเป็นเพราะว่าเราตัดสินใจทุกอย่างเอง
เรา 100% อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันเลยเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่เรื่องภาพแต่ว่าเรื่องเพลงด้วยเรา กล้าที่จะแบบก้าวมาเป็นโปรดิวเซอร์ตัวเองอะไรเงี้ยมันขนลุก
ต้องถามว่าแบบมีจุดพอมันมี point ตรงไหนที่เราแบบว่าถึงพลิกมามันมีจุดตรงไหนที่ทำให้เราเฮ้ยเราอยู่ๆเราอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนและจะเป็นเซ็กซี่และจะทำเองและอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะพอเราทำปกติจริงๆก็จะมีพี่โปรดิวเซอร์ที่คอยประกบคอยตัดขอบให้ช่วยดูแลตลอดอะไรเงี้ยปีที่ผ่านมาก็ มาทำเป็นArtist Channel ก็คือเราปล่อยใน YouTube ของตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็ เป็นก้าวใหม่ที่รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วเหมือนเราอยู่บ้านพ่อแม่แล้วเราต้องมีบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะเราต้องมีบ้านเราที่เราอาจจะทำมันรกบ้างเราอาจจะแบบ ทำซิงค์เต็มบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่เราต้องรับผิดชอบบ้านนั้นด้วยตนเองอะไรเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่ามั่นใจที่จะทำแล้วก็ มีโอกาสได้ไปทำงานเบื้องหลังมาบ้างเหมือน produce คนอื่นบ้างแล้วก็ ทำให้อยาก produce ตัวเองอะเหมือนมันไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมแต่ว่า พอเราได้ไปทำงาน produce ที่เป็นงานเบื้องหลังสำหรับคนอื่นอะเราก็รู้สึกคิดวางแผนตลอดเลยว่าถ้าเรา produce ตัวเองเราจะทำอะไรเราจะแบบเฮ้ยเราลองมาทางนี้ไหมอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้ต้องปรึกษาใครเลยเราลองเลยไหมอะไรเงี้ยก็ ต้องจริงๆต้องขอบคุณทาง MuzikMove ด้วยค่ะที่อนุญาตให้ทำ unit อันนี้ขึ้นมาที่เป็น unit ส่วนตัวเป็นบ้านของหนูเล็กๆอันนึงที่แบบอยากจะทำอะไรลอง explore อะไรลองทำเลยเพราะว่าโหจากคนที่เล่นกีตาร์ร้องเพลงเห็นแค่ครึ่งบนมาตลอด
อ่า
เห็นแค่แบบข้างบนมาตลอดแล้ว วางกีตาร์ออกมาทำแบบอยู่ดีๆไม่ได้ เป็นลุคเดิมแล้วค่ะมันอาศัยแบบ leave แบบ off face มากๆเลยอ่ะ
อ่า คนแซวเยอะไหมว่าเอ้ยเอิร์ธไปกินยาตัวไหนผิดมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เปิดไหล่เอยโชว์สั้นเอยอะไรอย่างงี้เอย
เออ
ไม่มีคนคือมีคนแซวคือจริงๆแค่มีคนชมว่าแบบเซ็กซี่อ่ะ
เซ็กซี่ก็คือเขินแล้ว
ก็คือเขินแล้วแต่แบบเก็บหน้าอยู่
อ่า
เก็บหน้าแบบขอบคุณ
เก็บหน้า
เก็บทรงอยู่
เออ คาดหวังแค่ไหนคะกับการความตั้งอกตั้งใจ ในทุกๆอย่างกับเพลงนี้ทั้งนะมันก็เปลี่ยนไว้เพลงด้วยเปลี่ยนลุคเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยกับความคาดหวังตรงเนี้ยค่ะ
ปกติหนูจะตอบว่าไม่
เออแต่ครั้งนี้
แต่ว่าหนูคาดหวังตลอดเลยคือหมายความว่าในทุกๆจริงๆทุกๆเพลงที่ทำมา
เออ อ่าฮะ
ถึงจะเคยตอบว่าไม่แต่จริงๆลึกๆอ่ะหนูถามตัวเองแล้วอะค่ะหนูคาดหวังตลอดเลยอะไรเงี้ยแล้ว
เออ
เพลงเนี้ยรู้สึกว่าตั้งใจมากๆที่จะ ออกจาก comfort zone ตัวเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในวันนี้หนู success แหละ
อืม
ในการที่เราทำมันออกมาเรากล้าเราดูตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเออเราชอบตัวเองเราก็สวยเหมือนกันนะ
อ่
อ่
อะไรแบบนั้น
าเราสวย
ไม่ธรรมดา
เราสวยเราสวย
เออเราสวย
ทำไมอ่ะ
มีคนไอเลย
เออ ทำไมแสดงว่าเมื่อก่อนคือเราแอบแบบว่า
เราไม่มั่นใจตัวเองเหรอ
เออเราแอบแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองพร้อมขนาดนั้นหรอเออ้
อู จริงๆโตมาเนี่ยค่ะตั้งแต่เล็กจนโตเป็นคนที่
จริงๆเราพร้อมนะ
ไม่ได้ชื่นชมเรื่องตัวเองขนาดนั้นนะคะคือจะรู้สึกว่าเราเป็นเด็กตั้งใจเรียนไม่ได้แต่งตัวไม่ได้เก่งเรื่องแฟชั่นหรือว่า แต่งหน้าออกจากบ้านนี่ยังยากเลยค่ะ
อ่า
ใช่เราไม่ได้มองว่าตัวเองแบบ หน้าตาโอเค
อ่า
ซึ่งมันคือการแบบจริงๆแล้วมันคือการที่เราไม่ได้เชื่อ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ชอบตัวเองมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราแย่นะคะ
อืม อืม
แต่มันพูดไม่ถูกมันไม่ได้เคยคิดว่าเราแบบ จึ้งอะค่ะ
อ่า
อืม
อ่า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 
เป็นเพราะว่าเรา
แต่จริงๆเออ
เป็นเพราะว่าเราเคยไปเจอคอมเมนต์อะไรไม่ดีหรือเปล่ามันเลยทำให้เรารู้สึกเฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
น่าจะเกี่ยวค่ะคือตั้งแต่ตอนที่ทำ YouTube นะคะเป็น YouTube แรกๆเนี่ยคือทุกคนจะเห็นเอิร์ธแค่ครึ่งบนใช่ไหมคะต้องเห็นแค่หน้าอะไรเงี้ยแล้วมันมีคลิปที่เอิร์ธยืนอะเอิร์ธยืนเล่นกีตาร์เพราะว่าเราซื้อสายสะพายมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วคนคอมเมนต์แบบ ตกใจว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมยืนเราแบบขาใหญ่ขนาดนี้หรืออะไรเงี้ยหรือมันมี feel แบบนั้นเข้ามาแบบทำไมน้องคนนี้ร้องเพลงแล้วดูเวอร์มากเลยดูแบบไม่จริงใจเลยอะไรเงี้ยหูมันตอนเด็กๆที่เจออะไรแบบนั้นมามันแบบ ขดเป็นกุ้งเลยอะค่ะ เป็นกุ้งอยู่บนเตียงแล้วก็นอนร้องไห้นอนแบบว่าเฮ้ยไม่มั่นใจไม่เคยใส่กางเกงขาสั้นออกจากบ้านอีกเลย
อืม
แบบไปงานแต่งหนูไม่ใส่เดรสหนูใส่เป็นแบบสูทตลอดอะไรเงี้ยแต่คือ พอโตมามันก็หายเองค่ะ
ต้องผ่านมาได้
ใช่มันหายเองมันคงเป็น มันเป็นเหมือน defense mechanism ของเราว่า
อืม
ไม่ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครมา
ว่าฉัน
ฉัน
ใช
เออใจร้ายฉัน่ได้
แต่ช่วงนั้นก็น่าจะยากลำบากเหมือนกันเนาะกว่าจะผ่านมาได้ว่าเขาก็สร้างแบบบาดแผลให้เรา
อืมใช่ค่ะมันอาจจะเป็น bad timing ด้วยตอนที่ตอนนั้นมันคือเรารู้สึกว่าเราเด็กเรา มีคนมาพูดอะไรเราก็ปรับหมดเลยหนูทำ YouTube มาตั้งแต่แบบ อู้ ทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เองม.5 ค่ะใช่เพราะฉะนั้นมันหนูถูก shape ด้วยคอมเมนต์มาซะเยอะเหมือนกันแบบ
อืม
ทำไมหน้ามุ่ยทำไมไม่ยิ้มหนูก็ยิ้มตลอดเลย
อืม
ยิ้มจนสดใสไปหมดเลยแล้วก็แบบเวลาพูดก็จะแบบสดใสมากแล้วกลายเป็นว่า อ้าวทำไมสดใสเกินหนูก็แบบอ้าว
ไม่ถูกใจสักที
ทำ cool หน่อยเอา cool หน่อยหนูก็จะแบบ
เออสงสาร
<laughs> มันก็คือจริงๆมันก็สนุกดีที่มันผ่านมาแต่ตอนนั้นน่ะหนูคิดว่าตัวเองก็ lost พอสมควรพอเราปรับตามคอมเมนต์ของทุกๆคนแล้วเราก็เหมือนเบลอว่า
เราเป็นใคร
ฉันคือใครกันแน่อะไรเงี้ยค่ะ
เออ แล้วตอนนี้นะคะเรายังไงวางตัวเองไว้ในแบบเวอร์ชั่นยังไงควรจะต้องไปปรับตามเขาไหมหรือฉันจะเป็นตัวฉันและยอมรับคอมเมนต์ที่เข้ามาถ้ามันจะมีทั้งดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้หนู วางตัวเองว่าขอสบายหมายถึงสบายใจใช่ถ้าสมมติว่าเราทำอะไรแล้วข้างในเราอ่ะเราจับตัวเองละแล้วเราโอเคเรารู้ว่าเราทำอะไร
ใจ อืม
เรารู้ว่าเราทำแล้ว เราไม่ regret ทีหลังแล้วเรามั่นใจเราก้าวอย่างมั่นใจหนูโอเค
อืม
สวยค่ะ
ใช่
ตอนเนี้ย
ใช่เก่งมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จริงๆ จริงๆพูดเลยอืม
เราอยากจะแบบเหมือนฝากให้กำลังใจใครที่แบบณวันนี้เขาอาจจะเจออะไรแย่ๆเหมือนที่เราเคยเจอมาแบบว่าในที่สุดวันนี้ฉันก็ผ่านมาแล้วแบบสวยเลิศได้
อืม เออ อืม
อืมทุกอย่างสำหรับเอิร์ธนะคือเริ่มจากการที่เรา เป็นเพื่อนกับตัวเองได้ดีหรือยัง
อืม
ทุกครั้งที่ปิดประตูห้องแล้วอยู่คนเดียวเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือที่ hang out ที่ดีเราชอบตัวเองจังเลย ไปเที่ยวกับตัวเองสนุกจังเลยเราคุยกับตัวเองเฮ้ยดีคือหนูว่าถ้าเราเป็นเพื่อนของตัวเองเป็นบ้านให้ตัวเองได้ทุกอย่างมันจะแบบมันเราก็จะสามารถเข้มแข็งได้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรียกว่าปีนี้เป็น New Earth
หนึ่งเออ
นะ
เออ
เวอร์ชัน 2024
รวมถึงมีเพลงก็เวอร์ชั่นใหม่ด้วย
อ่า
ลุคก็เปลี่ยนใหม่ด้วยข้างในเราก็เปลี่ยนด้วยนะใช่ไหม
ค่ะ ใช่เป็นเวอร์ชั่นอัปเดต
mindset เราก็ไปไม่
เวอร์ชันอัปเดตแล้วอัปเกรดแล้ว
ใช่
ไอ
ด้วย
ใช
อัปเดตและอัปเกรด
่
อุ้ยอย่างนี้เพลงต่อไปจะเซ็กซี่กว่านี้ไหม
เออ เออ
เออ
มันต้องยังไงละถุงน่องอะไร
เออ
ต้องขึ้นมาแล้ว
เออ
เออ
เพลงนี้โชว์ไหล่เยอะไง
เออ
เพลงหน้าโชว์อะไรดีคะเดี๋ยว
ต้องมาละ
เอาจริงก็ไม่ได้เป็นคนแบบแต่งตัวเซ็กซี่
อ่า
ใช่แบบเป็นจริงๆแล้ว ชอบประมาณนี้แหละหนูว่าประมาณนี้แหละ
อ่าประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละมาในวีมาเลยข้างหน้าวีมาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ไม่ปกติเรารู้สึกว่าไม่ได้แต่งตัวโป๊เพราะว่าเป็นคนเนื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
คนเนื้อเป็นนิดนึง
หนุบหนับ
เออดุกดักดุกดักดุกดัก
หนุบหนับหนุบหนับ ใช่ก็เลยชอบ inner ของความมั่นใจของความ
เซ็กซี่
อ่า
เซ็กซี่มากกว่า
อ่า
อืม
งั้น เพลงเลยเอาอยากได้ท่อนที่แบบชอบที่สุดแล้วขอสักหนึ่งท่อนด้วย
โชว์ไหมโชว์ไหม
ได้ค่ะ
จะโชว์
เอากีตาร์ไหมคะ
กีตาร์ต้องมาแล้วต้องเข้าแล้วนะ
เข้า
เออจะนั่งเล่นหรือยืนเล่น
ยืนกับนั่งก็คล้าย
พี่ก็ไม่ได้สูงกว่าหนู
คล้ายกัน คุณเต้สวัสดีค่ะ
อ๋อนั่ง
อุ๊ยเทตัวเท เราเห็นครึ่งล่างของเราไหมคะ
อยากให้เห็นไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่า
พี่จะได้
ไม่ได้ร้องไห้นะคะ
เอาข้างบนให้หน่อย
เพราะว่าถ้านั่งอาจจะถ้าเห็นตรงนี้อาจจะโป๊นิดหน่อย
ใช่ใช่ข้างบนข้างบน ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
หัวใจโอเคซ้อม ลองท่อนฮุกแล้วกันนะคะ
เลยค่ะ
เก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะเก็บความลับเอาไว้แค่คนเดียวเหนื่อยนะมีอะไรค่อยๆระบายกระซิบแค่เบาๆคำว่ารัก โอ้ยหนูตื่นเต้นอ่ะขออีกทีนะคะ one two three เก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะเก็บความลับเอาไว้แค่คนเดียวเหนื่อยนะมีอะไรค่อยๆระบายกระซิบแค่เบาๆคำว่ารัก แค่พูดมันออกมา I keep your secret boy so don't be shy ตรงนี้ก็ไม่มีใครเธอไม่ต้องอาย I keep your secret boy so don't be shy สัญญาจะไม่บอกใคร เก็บไว้ระหว่างเรา
นี่ร้องสดนึกว่ากินแผ่นเข้าไปเสียงอุ้ยเสียงใสมากเสียงเหมือนในที่ฟังใน MV เลยอะ
เสียงเหมือนในเทปไหมคะ
เทปอีกเหรอลูกหนูทันเทปเหรอลูก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะให้ฝากดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากเพลงนี้นะคะ ห้องแห่งความลับนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่า เราอะรู้แหละว่าเขาว่าชอบเรานะคะ ชัวร์ๆแต่เขาไม่บอกเราสักทีนะคะ เราก็จะเอาเพลงนี้เนี่ยไปบอกเขาว่าเก็บเอาไว้แล้ววางหัวใจระเบิดนะคะ มีให้ดูกันแล้วนะคะ MV เนี่ยอยู่ใน YouTube ของ EarthPatravee นะคะ ก็เป็นช่องที่อยากให้ทุกคนเข้าไปกด subscribe เอาไว้ เพราะว่าคลิปเนี่ยนานๆจะปล่อย ซึ่งเพราะว่าถ้านานๆจะปล่อยแล้วเอ้าไม่มีกดกระดิ่งเนี่ยยากเลย ยากเลยเพราะว่าอ้าวปล่อยเมื่อไหร่หายไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะจำเป็นมากเลยค่ะที่ต้อง
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราต้องมีโชว์เต้นสักนิดหนึ่งไหม
ถ้าเหมือนเขินน่ะ
เขินนิดหน่อย
เก็บตกก่อน
เก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะเก็บความลับเอาไว้แค่คนเดี ยวเหนื่อยนะ มีอะไรค่อยๆระบายกระซิบแค่เบาๆคำว่ารักโอ้ยสูงจัง แค่พูดมันออกมา ขออีกทีนะคะขออีกที ซ้อมซ้อม one two three เก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะ เก็บความลับเอาไว้แค่คนเดียวเหนื่อยนะ มีอะไรค่อยๆระบายกระซิบแค่เบาๆคำว่ารัก แค่พูดมันออกมา ขอบคุณค่ะ ตาแข็งไหมนะ
ออกไปเป็นประกบ